ห้า หนทางในการออกห่าง จากสิ่งที่ฮะรอม หนึ่ง คน เลือกคบหาคนดี เราควรแน่ใจว่าพวกเขาเป็นคนที่ปฏิบัติตามหลักการศาสนา และเป็นคนดีมีคุณธรรม พร้อมด้วยความตั้งใจที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งขึ้นในเรื่องของศาสนา เป็นคนที่ปรารถนาจะได้รับทางนำที่ถูกต้อง และปรารถนาที่จะชี้ทางนำที่ถูกต้องแก่ผู้อื่น สอง สถานที่ ทำให้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัวคุณ เต็มไปด้วยความดีงาม และเป็นบรรยากาศแห่งอิสลาม หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เป็นแหล่งของความชั่ว สถานที่ที่มีการพูดคุยเกี่ยวกับความชั่ว สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความชั่ว สถานที่ที่สามารถมองเห็นสิ่งที่ฮารอม และสามารถเป็นเหตุที่นำไปสู่สิ่งที่ฮารอม สาม การปกป้องคุ้มครอง หากคุณคิดว่ามันมีความเป็นไปได้ว่า สถานที่ใดก็ตามที่คุณอยู่อาจเป็นเหตุที่นำไปสู่สิ่งที่ฮารอม คุณก็ต้องปกป้องตัวคุณให้พ้นจากมัน จากคนที่อาจนำอันตรายมาสู่คุณ ขอความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ให้ทรงปกป้องคุณ จากความชั่วร้ายของมนุษย์และยิน สี่ หลีกเลี่ยงการผลัดวันประกันพรุ่ง ทำให้ตารางเวลาของคุณ เต็มไปด้วยการทำสิ่งที่ดีงามเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ใช้มันไปกับการทำสิ่งที่ไร้สาระไม่เกิดประโยชน์ อย่าฆ่าเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ ห้า การละหมาดและการใคร่ครวญ เมื่อคุณละหมาด จงมีสติและทำให้จิตใจของคุณมุ่งเน้นไปที่การทำอิบาดะห์เพียงอย่างเดียว ใช้เวลากับมันและรับรู้ถึงความเป็นจริงของคุณ และคุณควรใคร่ครวญถึงสิ่งต่างๆที่คุณได้ทำในชีวิต ใคร่ครวญถึงซีเราะห์ ชีวประวัติของท่านนบี ใคร่ครวญถึงหลุมฝังศพ นรกสวรรค์วันแห่งการตัดสิน และความโปรดปรานมากมายที่คุณได้รับ เนื้อหาบทความอันอัสซารีอันอามีน อันฮัมดุลิลและหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ เป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการดำเนินชีวิต ขอพระองค์ทรงโปรดคุ้มครองเราทุกคน ให้พ้นจากสิ่งที่ฮารอมทั้งมวลด้วยเถิด อามีน